รับคณะจากต่างประเทศนะครับ อบหนูนะครับ ไซส์กิโล ไซส์ 1 กิโลครับ เต็มหีบครับ ลงเตาเลยครับ ครับ ตัวที่สองครับ ไซส์ตัวละโล ตัวที่สามครับ จะเต็มเตาแล้วครับ สามตัว ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้จะเล็กลงมาหน่อย ตัวที่ห้าครับ ไซส์นี้กำลังสวยครับ ตัวที่หกครับ ตัวที่เจ็ดครับ อุ้ย หลุด
เอาแล้ว เอาแล้ว
ตัวที่เจ็ดเลยนะครับ ตามไปตัวที่แปดก่อนเลย อีกครับ วันนี้ได้ชิมแน่นอนครับ สำหรับคณะมาจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ได้ชิมแน่นอน หนูนาอบโอ่ง อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ ครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่แปดครับ เรามาดูในโอ่งกันเลยครับ นี่ครับ ของแท้ครับ หนูนาอบโอ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกประมาณ 40 นาทีนะครับ 40 นาที เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงครับ ผ่านไป 40 นาทีแล้วนะครับ มาดูกันครับ ตอนนี้ยังไม่กลับด้านนะครับ นี่ครับ ผ่านไป 40 นาทีครับ นี่ครับ หอมมากครับ นี่ครับ เหลืองๆ เหลืองอร่าม นี่ครับ นี่ยังไม่กลับด้านครับ
บ่สุกดอก เที่ยวพลิก เที่ยวเปิดถ่ายรูปเลย
หอมมากครับ นี่ไซส์ big ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ทีนี้ รออีกสัก20 นาทีครับ หลังจากที่ กลับด้านแล้วนะครับ ผ่านไป20 นาทีครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ผ่านไป20 นาทีครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรากลับด้านแล้วนะครับ นี่ครับ20 นาทีครับ แบบนี้เลยครับ นี่นะครับ หนูนาอบโอ่งครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกตัวครับ นี่ครับ ผ่านไป20 นาทีนะครับ ก็จะสุกทั่วแบบนี้นะครับ สุกทั่วถึงแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หนูนาอบโอ่งครับ เหลืองๆหอมๆครับ นี่ครับ หนังกรอบมากครับ ทุกตัว ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ อาร์น่าฟาร์มครับผม สวัสดีครับ